ภาษาไทยภาษาเมียนมาร์หนึ่งส่วนหนึ่งการใช้ How ไทยพม่าร์ตอนที่สอง How did you get here? How did you get here? มาที่นี่ได้อย่างไรมาที่นี่ได้อย่างไรที่กูไปโรยเยาลาตาแดที่กูไปโรยเยาลาตาแดง We came by train. We came by train. เรามาโดยรถไฟเรามาโดยรถไฟมาตุเอธาเนี่ยหลากหลายเดมาตุเอธานเนี่ยหลากหลายเลย How far is this to the station? How far is this to the station? ไกลแค่ไหนถึงสถานีไกลแค่ไหนถึงสถานีอุดายโยนะไปเล่าเวลเลยอุดายโยนะไปเล่าเวนเวลย About five kilometers. about five kilometers five ประมาณ5กิโลเมตรประมาณ5กิโลเมตรงาคิโลเมตรระเวียดงาคิโลเมตรระเวียด How often does he come? How often does he come? เขามาบ่วยแค่ไหนเขามาบ่วยแค่ไหนดูเป็นจริงลาล่าเลยดูเป็นจริงลาล่าเลย Not very often not very often ไม่ปล่อยมากไม่ปล่อยมากขณะคณะเวลาบาวีขณะคณะเวลาบาวี How did you get here มาที่นี่ได้อย่างไร w ีกูไปโถย่ลาดาเอง We came by train เรามาด้วยรถไฟงาตุยทานในลาดเอง How far is it to the station ไกลแค่ไหนถึงสถานี้ กูดได้ยงแนบไปเล่าเวีเลย about five kilometers ประมาณ5กิโลเมตรง้ากิโลเมตรเล่าเวีแดล how often does he come เขามาปล่อยแค่ไหนดูเป็นเ,นเจงลาดาแหลกคณะขณะลาดาละ not very often ไม่ปล่อยมากขณะขณะเวลาบาปูขณะขณะเวลาบาปู